3 ชนิดก็คือจระเข้น้ำเค็มจระเข้น้ำจืดนะครับ และตะโขงนะครับ ส่วนฮิปโปนะฮะฮิปโปจะมี2โซนนะครับ ก็คือฮิปโปโปเตมัสนะครับ และ ฮิปโปแคระนะครับ ในโซนนะครับทางสวนสัตว์ได้เพิ่มในส่วนของงูนะเพิ่มงูและก็สล็อต2นิ้วนะครับ เข้าไป ในพื้นที่ของโซนด้วยนะครับ ระยะทางนะครับอีก 200 เมตรนะครับก็จะถึงโซน แต่ละช่วงเวลานะฮะที่เดินทางเข้าโซนของอุรังอุตังนะครับคือลิงนะฮะจะไม่ได้อยู่จุดเดิมบางรอบนะครับเข้าไปจะอยู่บนต้นไม้บางรอบก็จะลงด้านล่างนะครับอยู่ตามแนวเชือกแนวตาข่าย หรืออาจจะอยู่ที่ตรงช่องของพื้นหญ้าพื้นสนามหญ้านะครับ ในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ลิงจะลงด้านล่างนะครับเพราะท่านทนอากาศร้อนนะครับ อุรังอุตังเป็นจุดที่3ที่ลงรถนะครับสำหรับ จุดเข้าชมก็เดินไปข้างกำแพงของโซนนะครับ ก็จะมองเห็นทั้งสองตัวครับ ก็อยู่ไม่สูงนะฮะนี่ฮะมองเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวรถจอดด้านหน้านะครับ
โอ้ วันนี้ลิงอุรังอุตังมา บอกปีนต้นไม้ให้ดูเลย
ลงรถนะครับ
อ้าวลุง
เฮ้ยไม่สิขึ้นไม่ทางบน
มันอยากมาเล่นน้ำสงกรานต์
หลวงพี่ ขอกันหน่อย พี่ครับหลวงพี่ขอกันหน่อย40 พี่ครับ มันยิ้มมันยิ้ม ขอกันหน่อยมันจะได้เดียว มันไม่ตัวเดียวบ่หลวงพี่ ก็บ่เห็นอีก หลวงพี่มีแค่ตัวเดียวครับ ก็บ่เห็น มึงน่ะหาเรื่องบ่มันต่อยตี ลงมาจับมึงมาดิมึงมา
นั่นไงมันกำลังออกแล้ว มาแล้ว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 เคลื่อนตัวแล้ว
พันยังอ่ะลุง
เสื้อขาดต้องหันได้ไหมหนอ
น้องพี่พันยัง
โอ้โชว์โชว์
น้องพี่ พันยังน่ะ จีน้ำจะหามัน ลูกเคยใช้ไหม
อุลาอุตังอุลาอุตัง
โจ้ขอน้ำเนี่ย
ฮะ
ตัวเดียวว่ะ
มีหลายตัวอยู่
มันเข้าสีน้ำ
มันหลบหลีอยู่
ตอนนี้จะไม่มันก่อนมึง กาอุกาอุกาอุกา เลี้ยงเป็นบาปโอ้โหแม่คนเป็นบาป ไม่มีตัวเดียวบ่วะ ไปแล้วหนาแล้วว่าตัวตีน